กินเลยเด้อ กินเลยเด้อบัดนี้
เข้มแท้
กินเลยค่ะว่าหั่น
เข้มไผ
พี่น้องอยากฟังเพลงไปเบิ่งอยู่คลิปเลี้ยวเด้อค่ะ
เข้มผู้ใดเฮ็ด
อยู่หัวม่วนคลิปเลี้ยวหั่น
ไผเฮ็ดนี่
ร้องไปแล้ว
ไผเฮ็ดนี่คือเข้มแท้
ร้องอีกก็ได้ ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอเตินระวังเวินเตอเตินตุ้มเตอเตินระวังเวินเตอเตินตีบาดยาวๆตีบ่าวผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแรนแคนคันบ่แมนแฟนไผคิวแรนแคนเอาเศร้าล่ะพอละพี่น้อง ลูกกินล่ะประชดล่ะ ดึกฟ้าบังหอยไปละ แบตหมดนะจ๊ะ
อื
ตัดแล้วตัดเลยบ่รู้สิได้จักนาที อืม ข้าวกินลูกแม่จะไปเฮ็ดงาน กินเล่นนะคะกินเล่นพี่น้อง ภาษาหอยซื่อ หอยขัวมันเป็นช่วงนี้กำลังมีไข่ มันมันพร้อมกับบ่มีดินเนาะเกี่ยวข้าวแล้ว อืม แอะสมัคร ไว้ใส่หลัง
นี่
กินแต่ตัวใหญ่ก่อน เดี๋ยวแบบมันหมด สดน้ำก่อนแซ่บไปเด้อ
กินมือเดียว
มือเดียวละมันแย่กัน
ไหว
คลิปกะโทรศัพท์กะเมมเต็ม
เละ
นี่เอาอย่าไปคาย <laughs> ว้ายอย่าไปคายใส่แม่อย่ากายเพิ่นได้ไหม
ขอโทษ ขอโทษเลย
เขาถือว่าคนอีสานสกปรกไว้ลูก เราต้องรักเนาะคนอีสานเฮาก็มีหลายแบบ เฮ็ดส่วนลวดบ่ได้
อืม
อืม
ไม่ใคร
อืมมีไข่นำ กินแต่นี่ไงฟ้าว อืม อืมน้ำลายเหย ไปเก็บผักอีเลือดมาเศร้า มันอยากวายล่ะ
โอ้คือบ่หัน
อืมมันค่อยโซ มันอยากวายแหละเพราะว่ามัน ว่างฝนนี่งามอยู่ ผักอีเลือดอยู่หลังบ้าน แซ่บจ้ะ
ไหน
เอาออกเลยลูก เอาออกไปไว้นี่ เออ
โอ้นี่เบิดแล้ว
งับเข้ามาตั้งตรง เออ อืมจะได้ ไม่ได้เอาไม้มาลืม ฝ่าไปเฮ็ดงาน เมื่อนี้มีเฮ็ดรับจ้าง แม่ก็ไปรับจ้างวันหยุด
มื้อนี้วันอาทิตย์
อืมไม่ต้องเอา ข้าวเปลือกไปให้บุญเขาเจ้า
ข้าวเปลือกอะ
เอาเปลือกไปให้บุญรู้บุญบ้านไหมข้าวเปลือกบุญประทาย เอาไป สมทบทุน กับพี่น้องบ้านสมสะอาด บ้านนี่ยากฟ้าวไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้เอาไปให้เขาเจ้า เขาเจ้ามีหอดหมอลำซิ่งมาพุ่น พลาดเลย ติดงานบ่ได้ไปเต้น <laughs> ถ้าได้ไปเต้นก็สิถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องอยู่ เมื่อคืนไฟดับแม่นบ่พี่น้อง
ไม่ได้ดับ
สายบ้านสมสะอาดที่ลารับ
อ๋อ
ไฟดับเขาเจ้าขี่รถชนเสาไฟฟ้า
หืม
อยู่สี่แยกไฟแดง
อุ้ย
สามทุ่มกว่าเนี่ยแม่ก็ ฮ้อนมันแอร์ก็ดับ
โอ้ว่าอยู่
พัดลมก็ดับว่ามันไฟบ่จ่ายบ่ว่าซั่นคือบ่ได้ค้างค่าไฟนะ ลุงประยุทธ์เลยไลน์มาบอก
แม่
เอา
ลุงลุงข้างบ้าน
ลุงประยุทธ์ไลน์มาบอกว่าเขาเจ้าขี่รถชนเสา
อร่อย
ถ้าจูบไม่ได้ให้จูบด้านก้นมัน มันจะช่วยอืม
เนี่ยหนูรู้อยู่
ทำเงี้ย อืม
เอ้า
อืม
แม่
อืมแม่มันจะ
แม่หอยหนูหายไปไหนเนี่ยเนี่ยอ๋อนี่ไง
อืมระวังมันหกใส่เสื้อ สอนลูกกันกินกับสอนเพราะว่า มันหน่อยภาษาแม่ไม่บ่รู้หยัง
เอ้า
เห็นผักติ้วกับว่าดอกซากุระ
หืม
เอาที่อีหลาไปบ้านพ่ออันเดี
อ๋อ
เห็นผักติ้วอีหลาว่าว้ายซากุระพะนะ เฮ้อ แม่หัวสั่น
ต้องอยู่ดิ
ผักติ้วกับมาต้มใส่ปลา เดี๋ยวอีสอนให้กินมื้อหลัง
แม่ก็มันก็มันก็มันเป็นสีชมพูอ่ะ
มันแซ่บ เมื่อพี่น้องกำลังสั่ง แมงแคง
ในแข้งเป่า
อยู่ร้านคุณโยเด้อค่ะ
คุณจีไทยมา
เพจคุณโยสองฝั่งโขงติดตามแล้วเนี่ย คุณโยสองฝั่งโขง เราขายของปลาของ พวกแมงแคงพวกของหายากพวก เนื้อโคคุณกับมี สั่งแมงแคงก็เล่าไว้ ไม่ได้จักจันแมงแคงถึงจะมา ก้อยก้อยสู้พี่น้องกินสู้ ช่วงนี้ก็ หลายหม่องก็ออกละมั้งเนาะจักจันเนาะกินอ่างกัน ของแซ่บอีสานเนาะ บ่มีหยังดีไปกว่านี้แล้ว อย่างอื่นก็ธรรมดาภาษาทอดไข่ผัดกะเพราเนาะ แต่ถ้าที่กินของบ้านเฮาจั่งซี้มันมันมีความหมายต่างกัน มันคลิปเฮาได้บ่ล่ะเนี่ย หรือตัดไปแล้วเพราะว่า
ว่ามันมันตัดแล้วบ่ ไปเบิ่งดู
เพราะว่าแบตมันหมด
เดี๋ยวหนูไปดูให้
ปล่อยเลยลูก
โอเคเล่นอยู่เล่นอยู่หกนาทีแล้วหกนาที
โอเค มันเรื่องมันสิยาว แบตหมด
ฟัง
มันสิบ่เก็บไฟมันสิพลาดเด้ กินผักมากินผักค่ะ คาบใดบ่ได้กินผักกันนี่เป็น พิษ พิษอันนี้ข่อย พิษธรรมชาติ แม่ย่านมันบ่เซฟนะ ไปปิดกล้องซะไปเดี๋ยวมันบ่เซฟ
มันเซฟอยู่หกนาทีอ่ะ
มันสิหลาบคือมื้อนั้นได้หลุด
สวัสดีค่ะ